โจ๊กได้แล้วจ้ะป้าจุ๋ม นี่จ้า
ขอบใจจ้า
ส่วนนี่เงินค่าเช่าของเดือนนี้นะจ๊ะ
ทำไมไม่ซื้อเลยล่ะ จะได้ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าอยู่ทุกๆเดือน
หนูกำลังเก็บเงินอยู่ค่ะป้า รอก่อนนะคะ
จ้าจ้า อืม อร่อยเหมือนเดิม รสชาติไม่มีใครสู้ได้เลย น่าจะเปิดเพิ่มอีกสักสาขานะลูกหมู
หนูแยกร่างไม่ไหวแล้วค่ะป้า แค่นี้ก็แทบจะไม่รอดแล้ว
งานหนักเหรอ ขายแค่โจ๊ก
ไม่ได้ขายแค่โจ๊กหรอกค่ะป้า หนูทำงานประจำด้วย ก็จะขายช่วงตี 5ถึง7 โมง แล้วก็4 โมงถึง4 ทุ่มนะจ๊ะ
หืม หนูนี่ขยันจริงๆเลย
ไม่ขยันก็อดตายนะคะป้า หนูเกิดมามีต้นทุนชีวิตไม่มาก ก็ต้องดิ้นรนแบบนี้เป็นธรรมดาค่ะ
เอานะลูกหมู เชื่อฉันเถอะ มันมีแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์เสมอ
ขอบคุณจ้า อ้าวคุณกลับมาแล้วเหรอ
ก็มาแล้วสิ ไม่เห็นหรือไง อันนี้ผัก
ขอบคุณนะคุณ
ไม่ต้องขอบคุณหรอก จ่ายเงินค่าจ้างที่ใช้ผมไปซื้อก็พอ
คะ
คนกันเองผมเอา300ไม่ต้องทำหน้างงหรอก รีบจ่ายมาด้วย
ปีเตอร์
ครับ
หนูยังว่างงานอยู่ใช่ไหม พอดีโรงสีฉันขาดคนยกข้าว หนูสนใจหรือเปล่า ฉันให้วันละ500
ไม่เอาครับ เดี๋ยวมือผมด้านหมด
โอ้ยไม่ต้องห่วงมือด้านหรอก ดูอย่างลูกหมูเมียหนูสิ ขยันสายตัวแทบขาดแล้ว
ปีเตอร์ คุณลองไปทำงานกับป้าจุ๋มดูก็ได้นะ เราจะได้มีรายได้อีกทาง
เอ๊ะ ก็ผมบอกว่าไม่ไง แค่ผมต้องตื่นเช้ามาช่วยคุณเตรียมของ ร่างกายผมมันก็หมดพลังงานแล้ว อย่าหาเหาใส่หัวผมเลยนะลูกหมู ผมขอร้องล่ะ ร้อนก็ร้อนยังจะทำให้หงุดหงิดอีก
หนูต้องขอโทษด้วยนะคะป้าจุ๋ม ปีเตอร์เขาคงเหนื่อยนะคะ กินโจ๊กให้อร่อยเถอะ
จ้า
ปีเตอร์ ไหนคุณบอกว่าเราจะช่วยกันไง
ผมสัญญาลูกหมู ผมจะช่วยคุณเก็บเงินซื้อบ้าน เราจะได้ไม่ต้องเช่าบ้านเขาอยู่แบบนี้
ขอบคุณนะคะคุณ แต่มันเหนื่อยนะ เราทั้งคู่ก็ไม่ได้มีต้นทุนชีวิตมาก คุณจะไหวเหรอคะ
ไหวสิ ต่อให้เหนื่อยแค่ไหน ผมก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ เราจะสร้างอนาคตไปด้วยกันนะ ลูกหมู
อืม
ป้าจุ๋มอยู่นี่นี่เอง
อ้าวเนื้อทอง
สวัสดีค่ะ หนูไปตามหาที่บ้านตั้งนาน เห็นแม่บ้านบอกว่าอยู่ร้านโจ๊ก
จ้า ป้ามากินทุกวันแหละโจ๊กร้านนี้ แล้วนี่ไปไงมาไง ลงมาลัยหอบมา ถึงได้มาหาป้าได้
ก็ลมแห่งความคิดถึงไงคะ
แหม ปากหวานนะเรา มามานั่งก่อน
ค่ะป้า
เอาโจ๊กไหม
ก็ดีค่ะ ขอสักชาม
โอเค ลูกหมู เอาโจ๊กมาอีกชามจ้า
ได้ค่ะป้าจุ๋มใส่ทุกอย่างเลยเนาะ
จ้า
ผู้จัดการวันมีเรื่องอะไรหรือเปล่านะ ยังไม่ถึงเวลางานเลย คุณคะ ฉันฝากคุณทำโจ๊กให้ลูกค้าหน่อยนะคะ ฉันไปคุยธุระแป๊บหนึ่ง
อีกแล้ว
นะคะคุณ
อ่ะก็ได้
ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลค่ะผู้จัดการ ค่ะยอดอะไรนะคะ
อุ๊ย ป้า พ่อค้าร้านนี้หล่อจัง
หล่อแต่มีเมียแล้วนะ
จบได้แล้วนะครับ นางฟ้า นางฟ้ามากินโจ๊กร้านเราเลยเหรอเนี่ย
คุณคะ คุณ
เออ
เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มาค่ะ เดี๋ยวฉันไปเสิร์ฟให้
เออไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวผมไปเสิร์ฟเอง
แล้วนี่หนูทำงานอะไรอยู่เหรอเนื้อทอง
ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะป้า รายได้ดีด้วยนะคะ
จริงเหรอ งานอะไรล่ะ
ไว้เดี๋ยวเราคุยรายละเอียดกันนะคะ หนูก็อยากชวนป้าทำอยู่เหมือนกัน
ทานให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ อุ๊ย ขอโทษทีค่ะ จับผิดไปนิดนึง
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ถือ
วันนี้เลิกเร็วก็ดีเหมือนกัน จะได้มีเวลาไปเปิดร้าน
เฮ้ยนู่นอะไรอ่ะ
ไหนคะ ทำบ้าอะไรคะคุณที่สาธารณะนะ
แล้วคุณไม่ชอบหรือไง
<laughs> ชอบค่ะขอแก้วนี้ด้วยได้ไหมคะ
ทานเลนจังเลยนะเรา
ปีเตอร์
เนื้อทอง คุณจะไม่เป็นไรใช่ไหมที่ผมมีเมียอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะเนื้อทองชอบคุณไม่ได้ชอบเมียคุณซะหน่อย
น่ารักจริงๆไปเดี๋ยวผมพาไปหาอะไรกินแล้วค่อยกลับเข้าร้านผม
ไปค่ะและอย่าลืมที่เราตกลงกันไว้ด้วยนะคะ
จริงเหรอวะ <sighs> ฉันไม่น่าไว้ใจเขาเลยแต่ไม่เป็นไรถือว่าฟาดเคราะห์ไปก็แล้วกัน จ้าจ้าแค่นี้ละจ้ะ <sighs> คนเรา
อยู่กับเนื้อทองมันดีแบบนี้นี่เองอยากได้อะไรก็ได้อยากกินอะไรก็ได้กิน สายเปย์ตัวจริงเลยนะเนี่ย ต่อไปในชีวิตฉันสบายแล้ว
ปีเตอร์ คุณ ไปไหนมาเหรอคะ
ผมจะไปไหนผมจะไปต้องรายงานคุณด้วยเหรอ หรอผมจะไปเก็บเสื้อผ้า
เก็บเสื้อผ้าไปไหนคะ
เรียบร้อยหรือยังคะเนื้อทองรอนานแล้วนะ ปล่อยให้ที่รักรอนานแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ
ปีเตอร์ นี่มันหมายความว่ายังไง คุณกับผู้หญิงคนนี้
เขามีใจให้ฉันค่ะ เพราะฉันสวยและรวยมาก
แต่เขามีเมียแล้วนะคะ คุณมีศีลธรรมอยู่หรือเปล่า
ศีลธรรม มีแล้วดียังไงอะคะ มีแล้วทำให้รวยขึ้นไหม
นี่คุณ ทำไมคุณถึงได้ไร้ยางอายแบบนี้คะ
ลูกหมู อย่ามาว่าเรื่องของผมแบบนี้นะ
ปีเตอร์
ผมว่า เราเลิกกันเถอะลูกหมู
คุณว่าอะไรนะคะ
ได้ยินไม่ผิดหรอกแม่คะปีเตอร์เขาต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองสิ
ใช่ครับลูกหมู เราอยู่ด้วยกันมา7 ปีแล้วชีวิตยังไม่เห็นจะมีอะไรพัฒนาเลย ผมยังต้องเหนื่อยในทุกๆวัน ผมเบื่อเข้าใจไหม
แต่เราก็เหนื่อยมาด้วยกันไม่ใช่เหรอคะคุณ แล้วที่เราสัญญากันไว้ว่าเราจะสร้างอนาคตด้วยกัน คุณลืมแล้วเหรอ เรารักกันไม่ใช่เหรอปีเตอร์
แต่รักมันกินไม่ได้ไงลูกหมู เงินต่างหากที่กินได้ ผมทนลำบากกับคุณไม่ไหวแล้วในเมื่อโอกาสมันเดินเข้ามาหาผม ผมก็ต้องคว้ามันไว้ เพราะถ้าผมทนฝืนอยู่กับคุณต่อไป ชีวิตของผมก็คงจะเละเหมือนกับโจ๊กที่คุณขายนี่แหละ
ปีเตอร์คะน้าทองก็ไม่ต้องเอาเสื้อผ้าแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวน้าทองซื้อให้ใหม่หมดเลย ไปกันเถอะค่ะ
ก็ได้ครับ
ปีเตอร์ ปีเตอร์ ปีเตอร์อย่าเพิ่งไปค่ะ
เอ้ยนี่คุณปล่อยนะอย่ามายื้อผม
ไม่ค่ะ คุณไม่เสียดายเวลาที่ผ่านมาหรอ
ผมไม่เสียดายผมเสียดายเวลาที่เหลือมากกว่าปล่อย
ปีเตอร์ คุณอย่าไปได้ไหมลูกหมูขอร้อง คุณไม่ต้องทำงานอะไรก็ได้แต่ลูกหมูทำเอง
นี่เธอปล่อยนะ ผู้ชายเขาไม่เอาก็ยังจะรั้งเขาไว้อยู่ได้
นะปีเตอร์นะ
นี่ลูกหมูผมบอกให้ปล่อยผมไง คุณบังคับให้ผมต้องทำแบบนี้เองนะช่วยไม่ได้
ไปกันเถอะค่ะปีเตอร์
ไปครับ
ปีเตอร์ ปีเตอร์
ลูกหมู เป็นอะไรลูกร้องไห้ทำไมลูกเป็นอะไรไหนบอกป้า
ปีเตอร์ก็ทิ้งหนูไปแล้วค่ะ คงมีคนใหม่แล้วค่ะป้า
โอ้โหไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรใครกันคนใหม่ของเขา
ก็ผู้หญิงที่มานั่งคุยกับป้าเมื่อเดือนที่แล้วไงคะ
ฮะเนื้อทองน่ะเหรอ
ทุกอย่างมันจบแล้วค่ะป้า
ไม่เป็นไรนะปล่อยเขาไป ถึงรักจะจบลงแต่เราต้องมีชีวิตต่อ เข้มแข็งนะลูกหมูใครที่มันทำอะไรไม่ดีไว้ ป้าเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันต้องได้รับผลกรรม
ค่ะป้า
ไม่เป็นไรลูกอยากร้องร้องมาลูกป้าอยู่เป็นเพื่อนหนูเอง สู้ๆลูก ดีใจด้วยนะลูกหมูร้านนี้เป็นของหนูเต็มตัวแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะคะป้าจุ๋มถ้าไม่ได้ป้าเตือนสติหนูคงไม่มีทุกวันนี้
ไม่ใช่เพราะป้าหรอกลูกมันเป็นเพราะตัวหนูเองทั้งนั้น
ค่ะป้า
ลุงหมู ช่วยผมด้วย ผมไม่เหลืออะไรแล้ว
ปีเตอร์ คุณไปโดนอะไรมาคะ
ลูกหมู
ผมถูกซ้อมเนื้อทองมันหลอกผมว่ามันไม่มีผัว ที่ไหนได้มันคบกับมาเฟียแถมทำธุรกิจสีเทาอีกแล้วตอนนี้พวกนั้นก็โดนจับไปหมดแล้ว
เวรกรรมตามทันเร็วจริงๆ
ลูกหมู ช่วยผมด้วยนะ ผมไม่มีที่ไป ผมลำบากจริงๆนะ ให้ผมกราบก็ได้ช่วยผมหน่อยนะ
ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันคงช่วยคุณไม่ได้แล้วปีเตอร์ ในวันที่ฉันลำบาก คุณกลับทิ้งฉันไป ไปมีชีวิตที่สุขสบาย แต่ในวันนี้ วันที่ฉันมี คุณจะกลับมาง่ายๆแบบนี้เหรอคะ ฉันว่ามันเห็นแก่ตัวค่ะ
ลูกหมู คุณจะไม่ยอมยกโทษให้ผมจริงๆเหรอ
จริงค่ะ คุณมาทางไหน ก็ช่วยกลับไปทางนั้นเถอะนะคะ
นี่ปีเตอร์ คนเราเมื่อคิดจะมีชีวิตคู่ มันต้องเคียงข้างกันทั้งสุขและทุกข์ต้องพร้อมที่จะผ่านไปด้วยกันไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนไม่ใช่ร่วมแต่สุขแต่ไม่เคยร่วมทุกข์นะปีเตอร์
ผมไม่น่าทิ้งลูกหมูไปเลย ไม่มีใครดีเท่าลูกหมูได้แล้ว
ฉันรักคุณนะ แต่ฉันก็ต้องรักตัวเองด้วย
เสียดายจังวันนี้ได้มะละกอมาแค่2 ลูกเอง แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปซื้อเพิ่ม เอ๊ะใครมานอนอยู่ที่พื้นนั่นน่ะ หนูจ้ะหนู หนูจ๊ะ ทำไมพวกหนูมานอนอยู่ที่นี่ได้ล่ะไม่มีบ้านอยู่เหรอจ๊ะ
พวกหนูเป็นเด็กกำพร้าค่ะ ไม่มีบ้าน
ไม่ใช่แค่ไม่มีบ้านนะจ๊ะ พ่อแม่ก็ไม่มี เรียนก็ไม่ได้เรียน
อ้าวเหรอแล้วนี่พวกหนูกินอะไรกันหรือยังหิวไหม
หิวจ้ะ แต่พวกเราไม่มีเงินกินข้าวหรอก
ใช่จ้ะ แค่เศษเงินซื้อน้ำเปล่าประทังชีวิต ยังยากเลยจ้ะ
เอาอย่างนี้ไปกับป้าเดี๋ยวป้าหาอะไรให้กิน ไว้ใจป้าได้จ้า น้ำจ้า ถ้าไม่อิ่มบอกนะ เดี๋ยวป้าตำให้เพิ่ม
ได้เหรอจ๊ะ
ได้สิ ร้านนี้ร้านของป้า
ขอบคุณนะจ๊ะป้าที่เมตตาพวกหนู
จ้า เออ แล้วนี่พวกหนูอยากเรียนหนังสือไหม
อยากค่ะ
อยากมากเลยค่ะป้า
โอเค เดี๋ยวป้าจะส่งพวกหนูเรียนนะ
จริงเหรอคะป้า จะส่งพวกหนูเรียนจริงๆเหรอคะ
ป้าไม่ได้ล้อพวกหนูเล่นใช่ไหม
ป้าพูดจริงๆจ้ะ ป้าจะส่งพวกหนูเรียนจนจบเลย
ขอบคุณนะคะป้า
พวกหนูจะไม่ลืมบุญคุณป้าเลย ขอบคุณจริงๆค่ะ
ส้มตำจานนี้ หนูจะถือว่าเป็นจุดกำเนิดของชีวิตพวกหนูเลยค่ะ
จ้า กินไปเถอะ ป้าไม่กวนละ
ค่ะ
ลุย
แซ่บเนาะ
ส้มตำเหรอ
ใช่
เอ้ย หมูก็แซ่บ เงินทอนได้แล้วค่ะลูกค้า
อ๋อขอบคุณค่ะ
ไว้โอกาสหน้ามาอุดหนุนส้มตำเจ๊จุ๋มใหม่นะคะ
มาอยู่แล้วค่ะ ร้านประจำจะไม่มาได้ยังไง
ค่ะ
ขอตัวนะคะ
อ้าวบีม กลับมาแล้วเหรอลูก
กลับมาแล้วป้า
ดีเลย ป้าจะขอแรงหนูไปส่งส้มตำให้ลุงเสิร์ชเขาหน่อย เนี่ยป้าตำเสร็จแล้ว
โหป้า หนูเพิ่งกลับมาเหนื่อยๆ จะใช้หนูอีกแล้วเหรอ หนูขอพักบ้างไม่ได้หรือไงป้า คนนะไม่ใช่หุ่นยนต์ เนี่ย ลูกหมูมันก็อยู่ ทำไมไม่ใช้ลูกหมูมันอ่ะ ป้านี่นะลำเอียงจริงๆ
บีม ป้าไม่ได้ลำเอียง แต่ลูกหมูเขาเลิกงานมา เขาก็ช่วยป้าตั้งแต่บ่ายแล้ว เขายังไม่ได้พักเลยนะลูก
หนูก็ไม่ได้พัก ป้ารู้ไหม หนูทำงานเหนื่อยจนจะเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ย หนูไม่มีแรงออกไปไหนทั้งนั้นแหละ
ไม่เป็นไรค่ะป้า เดี๋ยวหนูเอาไปให้เองก็ได้ค่ะ ให้บีมเขาพักเถอะ
อืมก็ได้ลูก ป้าฝากหน่อยแล้วกันนะ
ค่ะ
ฮัลโหลค่ะที่รัก วันนี้บีมรอรับสายคุณทั้งวันเลย ไม่โทรหาเลยนะคะ
ผมยุ่งๆนะครับ แล้วตอนนี้คุณว่างไหม ผมจะชวนไปกินข้าว
ว่างค่ะว่างบีมว่าง
งั้นเดี๋ยวบีมรีบออกไปเลยนะคะ ค่ะค่ะ เจอกันค่ะ จุ๊บจุ๊บ
เลี้ยงมาด้วยกันแต่ทำไมถึงต่างกันขนาดนี้นะ ไหวนะลูกหมูหนูไม่เหนื่อยแน่นะ
หนูไหวค่ะป้า อย่าคิดมากเลยค่ะ
มาแล้วบีม คุณพร้อมไหม
พร้อมค่ะคุณ แล้ววันนี้คุณจะพาบีมไปไหนเหรอคะ
ผมจะพาคุณไปทวงหนี้ครับ
หูยคุณรวยถึงกับปล่อยเงินกู้เลยเหรอคะ บีมเพิ่งรู้นะเนี่ย
ครับ ผมรวยมาก คุณเนี่ยโชคดีนะ ที่ได้ผมเป็นแฟน
ค่ะ ถ้าคุณรวยขนาดนั้น ดาวบ้านให้บีมสักหลังได้ไหมคะ บีมอยากมีบ้านเป็นของตัวเอง
ได้สิครับ ไม่มีปัญหา
เราไปเก็บเงินลูกหนี้คุณกัน
ไปครับ
ขอหลังเล็กๆพอนะคะ
ได้ครับ
ฮ่าผักหมดอีกแล้วลูกหมูเดี๋ยวเราต้องไปซื้อมาเติมเนาะ
ได้จ้ะป้า เดี๋ยวหนูเอาไปซื้อให้
เอ อ๋ออยู่ในตู้เย็น ป้าฝากร้านแป๊บนะลูกหมู
จ้าป้า คุณคะ ลูกหนี้ของคุณคือเจ้าของร้านนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ป้าเขาติดหนี้ผมมาหลายงวดแล้ว ป้า ป้าจุ๋มอยู่หรือเปล่า ป้าจุ๋มอยู่ไหมเนี่ย
ใครมา อ้าว บีม
นี่คุณชื่อจุ๋มเหรอ เดี๋ยวเป็นป้าไง
เออ ไม่ใช่ฉันค่ะป้าจุ๋มเขาเอาของอยู่ คุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
มีครับ ผมมาทวงหนี้จำนวนเงินทั้งหมดก็ 40,000 บาท
ป้าจุ๋มมีหนี้ด้วยเหรอคะ
ใครมาลูกหมู
เออ เขาบอกว่าเขามาทวงหนี้นะคะป้า
เอ ป้าเคยยืมเงินหนูเหรอจ๊ะ
มีสิป้า 40,000นะ ลืมแล้วเหรอ
อ๋อป้าจำได้แล้วจ้ะแต่ว่ามันยังไม่ถึงกำหนดไม่ใช่เหรอ กำหนดจ่ายมันสิ้นเดือนนู่นนะ
อันนั้นมันเงินต้นครับป้า ที่ผมมาวันนี้ผมจะมาเก็บดอก
มีด้วยเหรอจ๊ะตอนทำสัญญาไม่มีนะ
มีสิ ยืมเงินอะไรไม่มีดอก บ้าหรือเปล่า
นี่ป้าจ่ายเขาไปเถอะ
อ้าวบีม คุณรู้จักป้าเขาด้วยเหรอ แล้วสนิทไหม
เออก็ ไม่เชิงสนิทหรอก แค่รู้จักผ่านๆน่ะ
บีม
อ่ะป้า รีบๆจ่ายไหมผมมีธุระต้องไปทำ
แล้วดอกทั้งหมดมันเท่าไหร่ล่ะจ๊ะ
เดือนนี้ผมคิด10,000แล้วกัน
10,000เลยเหรอ
นั่นสิ เงินส่วนนี้มันเกือบจะเท่าเงินต้นแล้วนะ โหดไปหรือเปล่า
ไม่โหดหรอกแค่นี้จิบจิบใช่ไหมบีม
เออ ใช่ค่ะ ป้า หนูขอเถอะนะ จ่ายเงินเขาไปเถอะ อย่าลีลาเลย
เป็นอีก3 วันได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ ผมจะเอาวันนี้ ตอนนี้เดี๋ยวนี้
บีม เธอช่วยพูดกับแฟนเธอให้หน่อยสิ
ช่วยอะไรลูกหมู เรื่องเงินเรื่องทองมันช่วยกันไม่ได้หรอกนะ ป้าเขาอยากดันทุรังไปกู้หนี้ยืมสินเขามาเอง ป้าเขาก็ต้องรับผิดชอบเอง ไม่เกี่ยวกับฉัน
บีม เงินที่ป้ายืมก็คือเงินที่ป้าเอามาเลี้ยงดูพวกหนูนะ
แต่หนูไม่ได้ขอ ป้าให้หนูเอง
บีม เธออย่าทำตัวเป็นวัวลืมตีนได้ไหม หัดนึกถึงกำพืชตัวเองบ้าง ว่าเติบโตได้มาจากอะไร ไม่ใช่ส้มตำร้านป้าจุ๋มนี่หรอกเหรอ ใช้สมองคิดบ้างนะบีม
ลูกหมู แกไม่มีสิทธิ์มาว่าฉันนะ
ฉันไม่ได้ว่า ฉันแค่พูดเตือนสติให้นึกถึงบุญคุณของป้าเขา ถ้าไม่มีป้าจุ๋มเธอก็คงไม่มีที่ซุกหัวนอนถึงทุกวันนี้ ไม่มีข้าวกิน ไม่มีเงินไปทำงานในทุกๆวัน เผลอๆไม่ได้เรียนจบแบบนี้ด้วยซ้ำ
โถ่เอ้ย ส้มตำร้านป้า มันไม่ได้มีบุญคุณอะไรกับฉันนักหรอก ฉันมีทุกวันนี้ได้ ก็เพราะตัวฉันเอง
บีม หนูกลับตัวกลับใจตอนนี้มันยังไม่สายนะลูก ป้าอยากเห็นบีมเป็นเด็กน่ารักคนเดิมนะ
มันไม่มีแล้วป้า ถ้าป้าอยากทวงบุญคุณฉันนะ ฉันก็จะจ่ายให้ บุญคุณแม่ค้าส้มตำฉันจะจ่ายมันในราคา 20 บาท เอาไป ต่อไปนี้ เราขาดกัน แล้วฉันจะไม่กลับมาเหยียบร้านส้มตำกระจอกกระจอกนี่
อ่ะถ้าทุกอย่างลงตัวแล้ว มาป้ามาคุยเรื่องหนี้ผมต่อ
คุณคะทวงให้ได้นะคะ ไม่ต้องไปปราณี
บีม หนูไม่กลัวเวรกรรมเหรอลูก
หนูไม่กลัวหรอกเวรกรรม หนูกลัวไม่รวยมากกว่า
อ่ะสรุปจะจ่ายหรือไม่จ่าย ถ้าไม่จ่ายฉันจะพังร้าน
เออป้ายังไม่มีจริงๆจ้ะ
นับหนึ่ง
นี่คุณใจเย็นๆหน่อยสิคะ
นับสอง
คุณคะ
นับสาม
หยุดนะ นายจะทำอะไรอะปีเตอร์
คุณวัน
ปีเตอร์ คุณรู้จักผู้หญิงคนนี้ด้วยเหรอคะ มันเป็นใครคะ รู้สิคะ ทำไมฉันจะไม่รู้ ในเมื่อเขาเป็นลูกน้องของคุณพ่อฉัน
คุณวันเรียกผมมา มีอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันจะฝากนายไปแจ้งลูกหนี้ของคุณพ่อให้หน่อย ว่าไม่ต้องรีบเงิน40,000มีเมื่อไหร่ก็ค่อยเอามาใช้ คุณพ่อเขาวานฉันแต่ฉันกลัวไปไม่ทันฉันฝากหน่อยนะ
ได้ครับ ที่ไหนล่ะครับ
ร้านส้มตำป้าจุ๋ม
อ๋อ
ถ้าไปไม่ถูกเดี๋ยวฉันส่ง location ให้ อ่ะส่วนนี้เสื้อคุณพ่อฝากไปแขวนที่รถด้วย
ได้ครับคุณวัน
ฝากด้วยนะ
ปีเตอร์นี่แกเป็นคนขับรถแล้วแกมาหลอกฉันเหรอ
เออ ก็ใช่สิ
งั้นแสดงว่าแกก็ไม่รวยนะสิ
ก็มีรวยไง ฉันโม้เธอทุกเรื่องนั่นแหละ ช่วยไม่ได้ เธออยากโง่เอง
ไอ้ปีเตอร์
นี่หยุดนะทำอะไรตอนนี้
ปีเตอร์ นายสร้างเรื่องขนาดนี้ฉันให้อภัยนายไม่ได้ฉันไล่นายออก
คุณวันครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
ไม่ฉันพูดคำไหนคำนั้น รีบออกไปได้แล้วไม่งั้นฉันโทรเรียกคุณพ่อ
อย่าเรียกนะครับอย่าเรียกผมไปแล้วครับ
ปีเตอร์ปีเตอร์แล้วทำไมอ่ะปีเตอร์ ฉันตัดขาดกับป้าจุ๋มไปแล้วฉันไม่มีบ้านอยู่นะ ป้าจุ๋มคะ
ไม่ต้องแล้วบีม หมดเวรหมดกรรมกันเท่านี้นะ โชคดี ออกไปซะเถอะ
ป้าจุ๋มหนูขอโทษยกโทษให้หนูเถอะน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 ะ โถชีวิตฉันไม่น่าเนรคุณเลย
ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่ โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดงอะแดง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 อะหอมแดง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 อะหอมแดงเป็นลูกฮิปโป อะหอมแดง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 อะหอมแดงเป็นลูก